สวัสดีครับผมนิยมนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมมีการแข่งขันหมากรุกระดับเซียนเหนือเซียนนะครับมานำเสนอพวกเราซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง อาจารย์อวยชัยกองศรีหรือเซียนนกกระจิบนะครับ พบกับอาจารย์บุญสืบแซ่เฮง หรือเซียนแหว่งนะครับซึ่งแข่งขันกันที่ตลาดหลักทรัพย์เมื่อปีที่แล้วสำหรับเกมนี้จะสนุกสนานและตื่นเต้นกันยังไงพวกเรามารับชมเกมกันเลยนะครับ หมากฝ่ายแดงเป็นของอาจารย์เซียนนกกระจิบนะครับส่วนหมากฝ่ายขาวเป็นของอาจารย์บุญสืบเกมนี้ นะครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดโคนคอ1ขึ้นมาคอ2อาจารย์บุญสืบ เปิดโคนขึ้นมาตั้งรับเช่นกันนะครับอาจารย์นกกระจิบทะยานม้าปีกซ้ายขึ้นมานะครับอาจารย์บุญสืบ ขยายเม็ดออกมา อาจารย์นกกระจิบ ขยายเม็ดขึ้นมาเช่นกันนะครับ อาจารย์บุญสืบทะยานม้าขึ้นมาทั้งคู่ยังซ่อนลูกหมากอยู่นะครับว่าจะเปิดเป็นม้าเทียมหรือว่าม้าโยงขวานะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าทิ่มเบี้ยชอชิง3ไปชอชิง4นะครับเพื่อเปิดเป็นม้าโยงขวานะครับ อาจารย์บุญสืบสกัดเบี้ยริมไว้นะครับเพื่อต้องการไม่ให้เสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยใน อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าปูเบี้ย คู่กลางกระดานขึ้นไปนะครับ อาจารย์บุญสืบทิ่มเบี้ยสูงหน้าเม็ดขึ้นมาเช่นกัน อาจารย์นกกระจิบทะยานม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาชัดเจนแล้วนะครับ อาจารย์บุญสืบทิ่มเบี้ยคู่กลางกระดานขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบยันเบี้ยขอไข่3ขึ้นขอไข่4ไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบทะยานม้าขึ้นมาเปิดเป็นม้าโยงขวาเช่นกันนะครับเราก็จะได้มาชมระดับเซียนเหนือเซียนนะครับมาแข่งม้าโยงขวากันนะครับ อาจารย์นกกระจิบทะยานเม็ดขึ้นสู่กลางกระดาน อาจารย์บุญสืบก็ทะยานเม็ดขึ้นสู่กลางกระดานเช่นกันนะครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดโคนไปด้านปีกซ้ายเพื่อเปิดเกมบุกนะครับส่วนอาจารย์บุญสืบก็เปิดโคนมาด้านปีกขวานะครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดโคนไปผูกเม็ดไว้นะครับ อาจารย์บุญสืบก็เปิดโคนผูกเม็ดทั้งคู่นะครับตอนนี้เป็นลูกม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นทรงม้าโยงขวามาตรฐาน ซึ่งนักหมากรุกเล่นกันแพร่หลายมากที่สุดนะครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดเป็นโคนก้าวร้าวขึ้นมาชัดเจนนะครับเพื่อทิ่มเบี้ยสูงไล่ม้าในตำแหน่งนี้ซึ่งอาจารย์บุญสืบพิจารณาดูแล้วนะครับเรือของอาจารย์ นกกระจิบยังไม่ผูกถึงกันนะครับก็เลยไม่กลัวขอขึ้นในตำแหน่งขุนที่หลบหน้าโคนก้าวร้าวก็ขอขึ้นเป็นขุนวังในนะครับ อาจารย์ นกกระจิบขึ้นเป็น ขุนวังในนะครับ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บุญสืบขึ้นเป็นขุนวังนอกนะครับทางด้านนี้นะครับตอนนี้ก็เต็มรูปแบบ เมื่อสังเกตเห็นโคนก้าวร้าวมานะครับอาจารย์บุญสืบก็ ทิ่มไล่โคนไปหนึ่งทีนะครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมาตั้งรับไว้อาจารย์บุญสืบปูเบี้ยริมนะครับในตำแหน่งนี้อาจารย์นกกระจิบมองดูแล้วนะครับชิงตำแหน่งให้ได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในกินตัดเบี้ยเข้าไปนะครับเบี้ยนอกกินตัดเบี้ยในอาจารย์บุญสืบเอาเม็ดกินเบี้ยตัดเข้ามา อาจารย์นกกระจิบนะครับถอยตำแหน่งโคนกลับมาตั้งลำใหม่เพื่อเอาไม้ไปเกาะกินเม็ดอาจารย์บุญสืบรู้ทันแต้มนี้ทิ่มเบี้ยริมขึ้นมานะครับเพื่อกันม้าขึ้น มาถึงตรงนี้นะครับจุดอ่อนของอาจารย์บุญสืบอาจจะเป็นเบี้ยในตำแหน่งที่เป็นขอไข่5นะครับตรงนี้คือตำแหน่งจุดอ่อน ก็ตรงนี้ต้องรักษาเบี้ยตรงนี้ให้ดีนะครับถ้ามาหงายได้ก็จะสามารถ เบียดกันอยู่นะครับแต้มหมากตรงนี้ แต้มนี้มาอาจารย์นะครับก็คือ เดินเรือมากดหน้าขุนทางนี้นะครับ ส่วนอาจารย์บุญสืบมองเห็นว่าเบี้ยสูงหน้าเม็ดนะครับน่าจะเป็นต่อก็เลยเดินเรือมาป้อง มาช่วยเสริมแนวลุกทางด้านนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับยับแมททัดเพื่อทิ่มเบี้ยหน้าสูงหน้าเม็ดขึ้นไป มองดูแล้วตรงนี้จะเป็นแท่นหมากนะครับพวกเรามองดูเป็นบ่อโคนหรือบ่อม้าเพราะฉะนั้นอาจารย์บุญสืบไม่รอช้าต้องการแท่นนี้เป็นอย่างมากเพราะเป็นคุม ตำแหน่งตรงกลางกระดานนะครับกินตัดเบี้ยเข้ามาด้านใน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์บุญสืบก็เลยสอกโคนเข้ามาเต็มหน้าเลยนะครับลูกนี้เต็มๆเลย อาจารย์นกกระจิบไม่สนใจไม่แยแสนะครับทำได้ทำไปบู๊กลับไปนะครับที่เม็ดเบี้ยหงายกลับไปนะครับเม็ดถอยกลับไปให้เบี้ยสูงกินนะครับเพื่อต้องการละลายหมากตรงนี้ อาจารย์นกกระจิบไม่สนใจเสริมทัพบุกแดนกลางเข้าไป อาจารย์บุญสืบเอาม้ามาเกาะกินเม็ดกับเบี้ยสองนะครับดูตำแหน่งนี้แล้วตรงนี้คือตัวหลักนะครับเพื่อไม่ให้ตรงนี้ถูกละลายหมากอาจารย์นกกระจิบเสริมโคนขึ้นไปผูกไว้นะครับ ในตำแหน่งนี้ ดูแล้วอาจารย์บุญสืบกองกำลังต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมาช่วยกำลังหนุนนำเรือมาเสริมทัพนะครับ เห็นอย่างนั้นแล้วอาจารย์นกกระจิบก็ ต้องการเอาเรือมากดขุนอีกลำหนึ่งนะครับเป็นสองลำนี่อนุภาคร้ายแรงมากนะครับเรือคลองนี้นะครับคลองหนึ่งชอชิงหนึ่งกับชอช้างหนึ่งนะครับ อาจารย์บุญสืบไม่รอช้านำโคนมาช่วยทัพเพื่อต้องการเอาขุนไปหลบหลังโคนนะครับ เห็นเช่นนั้นก็เปิดเกมบุกใส่กันเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับเอาโคนขึ้นไปเดินหน้าลุยไปเลยนะครับอาจารย์บุญสืบมองดูแล้ว ยังขาดม้าที่ยังไม่ได้ใช้งานอยู่ตัวหนึ่งดึงม้ากลับมาช่วยงานขุนก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าเปิดเป็นคนเข้าเล้าด้านขวาไล่ม้าไปนะครับ เพื่อจะไล่ กินม้านะครับตำแหน่งลุกแล้วก็กินเบี้ยริมตัว ยอหญิง6นี่นะครับอาจารย์บุญสืบมองดูแล้วเบี้ยริมตัวนี้นะครับสำคัญนะครับเป็นพลทหารก็เลยเสริมกำลังมาช่วยทัพไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์นกกระจิบเห็นหน้าขุนมีเรือกดอยู่นะครับ เปิดม้าออกมานะครับเพื่อให้เรือทะลุนะครับตรงกับขุนเพื่อกดดันมากขึ้นเห็นเช่นนั้นแล้วอาจารย์บุญสืบต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันรุนแรงเหลือเกินมันแรงกว่าโควิด -19 อีกนะครับเพราะฉะนั้นกินเบี้ยตัดเข้าไป เพื่อละลายหมาก อาจารย์นกกระจิบกินลุกนะครับ อาจารย์บุญสืบเอาม้ากลับเข้ามากินโคน อาจารย์นกกระจิบนะครับเอาเบี้ยกินตัดเข้าไป อาจารย์บุญสืบยอมที่จะเสียเม็ดเพื่อแลก2เบี้ยนะครับกินคืนกลับเข้ามา อาจารย์นกกระจิบนะครับกินขับก็ให้เรียบๆอาจารย์บุญสืบใช้ม้าตัวนี้กลับมากินเบี้ยนะครับมาถึงตำแหน่งนี้นะครับเราจะเห็นว่าอนุภาคของเรืออาจารย์นกกระจิบค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับพร้อมที่จะใช้งานในขณะที่ของอาจารย์บุญสืบขุนอยู่ในตากดอยู่นะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ค่อยได้ถนัดเพราะฉะนั้นอาจารย์นกกระจิบบุกต่อเอาโคนทิ่มไล่ม้าเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์บุญสืบถอยม้าไปตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับจะถูกกินแยกล่างด้วยเบี้ยตัวนี้แล้วโคนกินลุกเพราะฉะนั้นอาจารย์บุญสืบรู้ทันนำโคนขึ้นมาผูกม้า อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าเอาสักหมากใหญ่นะครับม้าโคนมากินม้าเข้าไป นะครับอาจารย์บุญสืบกินโคนกลับเข้ามานะครับเมื่อโคนเข้ามาแล้วยังไม่มีตัวคุ้มเพื่อต้องการดึงขุนมาผูกนะครับหรือว่าถอยโคนเอาม้าไปเกาะโคนนะครับ ก่อนหน้าอาจารย์บุญสืบถอยมามากแล้วนะครับครั้งนี้คงไม่ยอมถอยอีกนำโคนบุกขึ้นมานะครับเพื่อไล่กินม้า อาจารย์นกกระจิบตีลุกไปหนึ่งครั้งนะครับ ขุน หลบไปในที่ปลอดภัยนะครับเพื่อออกตากดไปได้จังหวะนี้โล่ง อาจารย์ นกกระจิบไม่รอช้าทะยานม้าปีกขวาขึ้นมานะครับให้โคนกินเพื่อต้องการเอาม้าตัวนี้นะครับตีลุกในตำแหน่งชอช้าง6กินเรือฟรีนะครับอาจารย์บุญสืบมองดูแล้วยังนิ่งอยู่เพราะว่าโคนคู่ตะบองคู่นี้แรงมากอยู่หน้าขุนด้วยไม่อยากให้อนุภาคในการบุกเสียไปนะครับนำเรือมากดกินม้า อาจารย์นกกระจิบไปแล้วไหนๆก็ไปแล้วนะครับขอกินเบี้ยริมไปก่อนนะครับเพื่อเปิดแลกเรือ กินเบี้ยริมไปนะครับกินไปเรียบๆอาจารย์บุญสืบมองเห็นม้ามาเกาะกินเรือนะครับถ้าแลกเรืออนุภาพการบุกก็จะด้อยลงไปนะครับ เอาเรือมากดกินม้าอีกทีหนึ่งนะครับ เรือกดกินม้าอาจารย์นกกระจิบมองดูแล้วนะครับถ้าไม่หนีม้าเพื่อต้องการซื้อทีเดินนะครับเอาเรือออกคลองไปลุกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอานุภาพที่รุนแรงกว่านะครับซื้อตาเดิน2ตาเดินนะครับ เป็นไซอย่างนั้นก็เลยเดินเม็ดขึ้นไปผูกม้าเอาดื้อๆนะครับทำให้กองเชียร์สนั่นเฮกันว่าอาจารย์นกกระจิบหลงไปหรือเปล่าหรือลืมไปหรือเปล่าช่วงแข่งขันมาหลายกระดานนะครับอาจารย์บุญสืบพิจารณาดูแล้วก็กินม้าเข้าไปทั้งตัว อาจารย์นกกระจิบอย่างนั้นก็ตีลุกนะครับขุนขึ้นไม่ได้ ขุนตกลงไปคลองแปดนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นได้เพราะฉะนั้นอาจารย์นกกระจิบเอาเรือออกคลองขอไข่หนึ่งนะครับเพื่อกินเบี้ย อาจารย์บุญสืบกินเบี้ยนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบจะกินเบี้ยนี้ตีลุก2ทีจน ดูแล้วนะครับ ถ้าเดินจะช้าไปทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์บุญสืบต้องทำอะไรเพื่อปกป้องขุน ลอยโคนเข้ามาลุกเต็มหน้าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขุนกินเบี้ยกินลุกนะครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากอาจจะต้องเสียแลกเรืออีกเพราะฉะนั้นถอยม้ากลับมากินธรรมชาติธรรมดาเนี่ยครับ อาจารย์บุญสืบโล่งอกไปแล้วก็เลยถอยเรือขึ้นมาต่อเรือแต้มนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบมองดูแล้วสับม้าโคนสามารถเบียดชนะปลายกระดานได้ก็ กินเข้าไปนะครับ อาจารย์บุญสืบขุนกินเรือเข้าไปดื้อๆนะครับ ช่วงนี้นะครับมันอาจารย์นกกระจิบทะยานม้าไปตีลุกนะครับตีลุกขึ้นไปอีกทีหนึ่งขุนยังเจาะแจ๊ะมาติดม้าอีกนะครับเพื่อต้องการจะมาเข้าพวกให้ได้ เพราะฉะนั้น มองดูแล้วนะครับถ้ากินเบี้ยริม กำลังก็จะลดถอยลงนะครับยังไม่เป็นต่อมากนักก็เลย เอาเรือคลองนี้กลับมายอหนึ่งนะครับเพื่อผูกเบี้ยริม อาจารย์บุญสืบมองดูแล้วนะครับ เอาเรือมายันเบี้ยริมให้เดินได้นะครับเพื่อกดดันเม็ดด้วยนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ถอยขุนมาแต้มหนึ่งนะครับเพื่อทำที ช่วงนี้อาจารย์บุญสืบมองดูแล้วนะครับเบี้ยริมไม่มีประโยชน์ ลอยเบี้ยขึ้นมาให้กินนะครับเพื่อต้องการกินเม็ด เพราะฉะนั้นอาจารย์นกกระจิบมองแล้วต้องใช้เบี้ยริมกินนะครับเบี้ยนี้ริมเม็ดก็จะขาดเอาเบี้ยริมกินไปยอมให้เบี้ยหงาย อาจารย์บุญสืบหงายเข้าฮอสนะครับ ในจังหวะแต้มนี้ นะครับเรือค่อนข้างที่จะเกะกะเอาม้ามาไล่เรือนะครับเอาม้ามาไล่เรือแต้มนี้ เรือถอยกลับไปทางยอแปดนะครับเพราะฉะนั้น เจออาจารย์นกกระจิบลุกสอกกลับไปทีนึงนะครับ ถอยหลังลงคลองไป เพราะฉะนั้นแต้มนี้อาจารย์เอาเรือออกคลองนะครับเพื่อกดกินเบี้ยหงาย เบี้ยหงายกลับมาไล่เรือนะครับ แต้มนี้ยังกิน ในช่วงจังหวะนี้เรือยอแปดยังกินเบี้ยฟรีไม่ได้ครับเพราะจะเจอม้าแต้มนี้ลูกคาดนะครับ อาจารย์บุญสืบเห็นไล่เรืออย่างนั้นนะครับก็สอกเชาไปทีหนึ่งลุก ขุนกลับมาอีกนะครับป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ยอมไปสักทีกลับมาตากดอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยกลับมาตากดอีกทีหนึ่ง เบี้ยหงายกินเบี้ยริมนะครับ เพราะฉะนั้นม้าเปิดลุกกินเบี้ยนะครับ ขุนหลบไปตานี้นะครับ ขุนหลบไปตานี้ เพราะฉะนั้นมาถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ โคนม้ากำลังไล่กินโคนอยู่นะครับอาจารย์นกกระจิบไม่สนใจนะครับเดินเม็ดบุกเข้าไปยอมให้ทิ้งม้าทั้งตัวนะครับเพื่อเข้าง่ามกลางลุกคาดนะครับอาจารย์บุญสืบเห็นแต้มนั้นแล้วไม่สนใจดนแค่ถอยเรือไปจับกินเบี้ยริมนะครับ ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นไม่สนไม่สนไม่เป็นไรอวยไปให้อีกนะครับยกม้าไปให้อีกตัวหนึ่งจะกินไหม อาจารย์บุญสืบไม่กินนะครับไม่สนใจนะครับถ้ากินไปก็จะถูกแต้มลุกแต้มนี้นะครับทีเด็ดมากเพราะฉะนั้นไม่สนใจเอาเรือมากดดันจะไม่กินเบี้ยริมก่อนกดดันเม็ดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์บุญสืบเห็นเรือรำคาญเหลือเกินมาม้าไล่เรือ อาจารย์บุญสืบกินเบี้ยริมปกติ นำม้ากลับมาเข้าพวกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นำม้ากลับมาเข้าพวกม้าค่อนข้างเกะกะถอยโคนไปไล่ม้านะครับ ถอยโคนไปไล่ม้าแต้มนี้ อาจารย์บุญสืบมองดูแล้วขนอยู่โดดเดี่ยวนะครับเป็นการประสานงานระหว่างเรือเม็ดม้านะครับเพราะฉะนั้นทำทีจังหวะตีลุกไปหนึ่งทีนะครับขุนไม่ขึ้นขนลงไปล่างนะครับ ตีลุกอีกทีนึงนะครับหมัดยับ1-2ขุนขึ้นบนเพราะฉะนั้นทะยานม้ามาตีลุกอีกทีนึงนะครับ ขุนขึ้นบนไม่มีที่ตาบังคับ อาจารย์นกกระจิบเดินขุนติดม้าไปนะครับแต้มนี้ก็คือจะแต้มจน หมากก็มาถึงบันทึกหมากมาถึงแต้มนี้นะครับ อาจารย์บุญสืบติดแพ้นะครับไม่สามารถแก้ไขได้เพราะเรือจะมาลุกตานี้เพราะนั้นมีวิธีเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ต้องเอาเรือกินตัดม้าแต้มนี้ กินตัดม้าแต้มนี้ก็ยังไม่หลุดตาจนนะครับ กินเบี้ยลุกขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นขุนถอย อาจารย์นกกระจิบเดินขุนเบียดไปตานี้โคนกลับมาช่วยไม่ทันนะครับไปตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ก็แล้วแต่เรือลุก นะครับขุนกลับมาช่วยไม่ทันนะครับกลับมาตำแหน่งนี้ก็เบี้ยลุกจน นะครับ บันทึกหมากก็จบลงกระดานนี้สู้กันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วเป็นอาจารย์ เซียนนกกระจิบที่เอาชนะอาจารย์เซียนแหว่งไปได้นะครับ ก็สนุกสนานกันทีเดียวนะครับสำหรับนักหมากรุกที่ได้ชมเกมนี้นะครับผมบอกว่าแต้มเกมนี้จะช่วยให้พวกเราพัฒนาแต้มเซียนขึ้นมาได้นะครับเราต้องดูเซียนเล่นบ่อยๆแล้วก็คลิปหน้าจะมีใครแข่งกับใครผมก็จะนำลงมาให้พวกเราดูนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ให้พวกเราด้วยนะครับ